โอเค วันนี้เราจะไปเที่ยวศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คกัน ขึ้นทางด่วนดินแดง โอ้ my god ถึงเร็วมากไปหาที่จอดกันดีกว่า โอเค ซื้อบัตรเสร็จแล้วเด็กห้าสิบผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบนี่ โอ้เยซีใส่ชุดอะไรนะ ใส่ชุดสีแดง เชียล่ะ ชุดสีฟ้าใส่หมวกจิราฟ โอ้
สีเย็นนะสีจิน
เราไปดู อ๋อใส่ใส่ชุดสีฟ้ามิ้นมิ้น
อ่าถ่ายรูปหนึ่งแชร์อ่ะเดินไปดูอะไรเนี่ย
ไปถ่ายรูปกัน ไปกันเดินไปดูม้าแคะกัน
อืม เดินเดินเดินนะเดิน เฮ้ย ไม่ใช่หมาแค่นี่เอาผิดผิด
อ้าว
อันนี้เป็นหงส์เอาเร็วเอาภาคเอาเร็ว
หง หง นี่หงนี่นา
เอออ่าต่อไปให้อาหารไหมให้อาหารหน่อยเนาะ
ให้อาหารกันไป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 
เออนี่หงส์ดำใช่ไหม
หงดำ มีหงขาวด้วย
เออ อ่ะดื่มดื่ม
ดื่มน้ำสักอึก โอเคให้อาหารกัน
อ่ะหยอดหยอดไปอ่ะอ่ะหยอดอ่ะกินเก่งมากเลย
อ่า กินเก่งมากเลยจุ่มเข้าไปในน้ำ
กินแล้วก็จุ่มเข้าไปในน้ำ
ชอบดื่มน้ำ
อืมอ่ะอ่ะฉีเย็นมาละ
อ่าเฉียนมาแล้ว ฮ่า
อ่ะ
โอเค เอาทำไมไม่กิน กินเลยอวย
เออ กินอิ่มแล้วนะอ่ะอ่ะ
อ่า ไปไปไป
เมื่อยแล้วอ่ะ
ไม่แล้วไม่แล้ว
อ่ะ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 ดูฉีเย็นอ่ะไม่ยอมให้กินอีก
พอแล้ว กินอีกกินอีก
โอ้อ่ะอ่ะ
อ่า ไปไปไป
อ่ะจีจิ้นได้มาอันใหม่
จริงๆได้อันใหม่แล้วนะ โอเค หลังจากให้หงเสร็จไปให้อาหารม้ากัน โอ้อยากขี่ม้าก่อนไปได้ไหม ขี่ม้าสามคนเลย ไปไปจิ้นคนแรก
มาขาสั่นเลยจิ้นกิโลละ
ไม้ขาสั่นเลยสามสิบเอ็ดโล เออม้าม้าคืนนี้
ไปไหนบ้างเนี่ย ให้มาไปส่งที่ไหน
ไป เออ ไปส่งที่สถานี
สถานีไหนล่ะ
สถานีม้าแคะ
อ่ะอ่ะต่อไปแล้วภาพทันละอ่ะอ่ะต่อไปชีเย็น
ไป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  ฉีเย็นมา
ก็เป็นม้าตัวเด
ม้าตัวเดิมขาหักแน่นอน
ิม อ่ะเย็นซีมามาลืมถ่าย
อย่าซีลืมถ่าย
อ่าน่ารัก
อ่าอ่านี่คือรูปที่ได้สามคนจิ้นเหยียนซีฉีเย็น โอเค ตอนนี้เราเดินผ่านกรงเสือโคร่ง เราจะไปดูนกกัน โอเค ดูนก ไปดูนกนก
ที่นี่เป็นนกอะไรอ่ะ
อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน นกแก้ว นกแก้ว เออ นกแก้ว มีนกแก้วสีเขียว สีเหลือง แดง
อืมเดินเข้าไปแล้วใช่ไหมอ่าหลายชั้นมากกี่ชั้นเนี่ยสามชั้น
นี่เดินเข้าไปเลย โอ้ สามชั้น เราแวะซื้ออาหารนกก่อน วิธีให้อาหารนกคือ แบมือ แบมือแล้วก็ให้เลย แบบนี้แบบนี้
เขาให้อะไรมั่ง
เขาก็จะให้
ให้อะไรกันมั่ง
เขา เขาให้ เอ่อ ข้าวโพด เม็ดทานตะวัน และถั่วลิสง
อ่า
อ่า นกกินอยู่ อร่อยสบายใจ อีกตัวหนึ่งก็กินแบบเสียบเสียบ
อ่าเห็นซีให้มั่งอ่ะนกหนีเลยดู
นกหนีเลย กลัวแล้ว
อ่ะเดินไปทางนู้นดีกว่าอ่ะสูงไม่ถึง
ไปทางนู้นดีกว่า สูงไม่ถึง นกจะบิน
นกไม่ก้มลงมากินด้วย
อ่า โอเค ตอนนี้เราก็ยังคงให้อาหารนกกันต่อไป อีกตัวหนึ่งกิน อีกตัวหนึ่งคายใส่ ใส่กระป๋อง อีกตัวหนึ่งก็กิน
อืม
อ่า
เขาแก่เก่งมากเลยเนาะดูสิ
เขาแกะเก่งมากเลยดูสิ แกะเก่งมากๆ เขาอีกตัวอีกตัวหนึ่งก็ชอบกินข้าวโพด อีกตัวหนึ่งชอบกินเม็ดทานตะวัน นี่ กินไปเลย ให้อาหารนกกันต่อ อย่าซีให้เม็ดทานตะวันอีกแล้ว อ่าเชียนอย่ามารบกวนนะ โอเค มา
อ่ะมาแล้วมาแล้วอันนี้นิสัยไม่ดีนะ <laughs> อันนี้เป็นอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเอาเอาเอานิสัยไม่ดีนะ ล่าเรามาเจออินทรีมงกุฎกัน
อืม
อุ้ยนึกว่าของปลอมนะเนี่ย อ่า มาให้ให้อาหารปลาปลาคาฟ
ให้อาหารปลาครับ
มีมารยาทมากเลยครับ โอเค
อืม
ให้อาหารนมนมนม กินเหมือนเด็กเลยอะ่ะ กินนมเหมือนเด็กเลย โอเค ตอนนี้เรามาดูฟลามิงโก้กัน หลังจากนั้นเราก็ไปดูแมว ให้อาหารแมว อาหารเลียเลีย อาหารเลียเนี่ยกินง่ายมาก
อาหารเลียแมว
อาหารเลียแมว
อืมติดทีมไทยเลยใช่ไหม
เอ้ยอย่าทำให้เปื้อนนะอย่าทำให้เปื้อนนะ ถ้าแมวเปื้อน
อันนี้เป็นแมวอะไรรู้ไหมเนี่ยเปอร์เซีย
แมวไม่รู้เปอร์เซียเหรอ ยังไม่รู้มาก่อนเลย
อ่าดูอาหาป้อน
อ่า ป้อน เยซี่ก็มา
อาเยนซีป้อนมั่ง
ป้อนมั่ง เออ ทีนี้ก็มาป้อนให้ต่อ อย่าทำให้เปื้อน หยุดนะ อย่าเล่นกับแมวเยอะเกิน จนทำให้แมวเปื้อนไปทั้งตัว โอเค มาดูแมวตัวนี้แมวน่ารักมาก
ตัวนี้สีเทาเนาะเทาขาว
แมวเทาขาวเทาขาว
แล้วสีเย็นหายไปไหนเนี่ย
ให้อาหารแมว ไม่รู้เฉียนไปสกิบิดี้ ไปไหน โอเค ต่อไปเราก็จะไปดูงูกัน ถือร่ม ตอนนี้เราเป็นผู้นำถือร่มแดง
อ่ะยังไม่เจองูเจอชะนีก่อนี
โอ้ ไปดูชะน ชะนีร้องวูบวูบมาให้จีราฟก่อนถึงจะไปดู
ให้อาหารจีราฟ
จีราฟ ให้อาหารจีราฟ
ดู
จีราฟทำไมลิ้นดำเนี่ย
ใช่เขาลิ้นดำเนาะ
ลิ้นดำ เพิ่งเห็นนะเนี่ยลิ้นดำ
เออดูมีหลายตัวเลย
มีหลายตัวมาก อย่าไปแหย่เขานะ
ต่อไปจะเป็นม้าลาย
โอเค มาเจอม้าลาย ม้าลายกระดุกกระดิกหาง
ที่นี่เราต้องซื้ออาหารให้เขาหมดเลยเนาะตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย
โอ้ใช่ โอ้ จิงโจ้แคระ
จิงโจ้แคระ
สีขาว
นอน
โอ้ มี
ช้างป้อนอาหารช้างไหมเนี่ย
ช้างป้อนหาง ใช่เลย
ป้อนแครอท
โอ้ my god โดนจมูกเลย จมูกมันมีเมือกเยอะมาก
จมูกงวง
อ่ะ งวง <laughs> พูดผิด อ่า มากิน เอออย่า
อ่ากินกิน
อย่าโอเค เรามาดูจระเข้น้ำเค็มกัน มันอยู่ได้ด้วยเหรอ มันเค็มมากๆเลยนะ
เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้เยอะมาก
อีกฝั่งหนึ่งเป็นน้ำจืดใช่ไหมนี่ดูดูดูเขาให้อาหารดู
โอ้น้ำจืดนี่ไง
ดูนะ
เขาให้ขานงาบ อ้าวทำไมไม่กินล่ะ
กับ
งาบ
โอ้โห น่ากลัวมาก นี่เรามาอะไรเนี่ย
โอ้ เรา เรามาที่
แพะเหรออ่า
แพะอ่าต่อไปเสือโคร่ง
ต่อไปเสือโคร่งพากไม่ทันละ ไม่ทันแล้ว
มาเสือโคร่ง
เสือเยอะมาก อันนี้เป็นอะไร
โอ้
เป็น liger liger คือ tiger บวก lion
อันนี้ liger สิงโต สิง
ใช่ไหม
สิงโต อ่า ทีนี้เราก็มาให้อาหารคาปิบาร่า
ดูเขาอยู่ในน้ำสีเขียวเลย
โอ้คาปินะ น้ำสีเขียว
เขากินหญ้าด้วยนะเนี่ยดู
กินหญ้า
แล้วดูเหยียนซีมันป้อนแนวตั้งดูมันจะกินยังไง
อร่อยมากๆ มันป้อนแนวตั้งมันจะกินยังไง
เออให้แนวนอน
เออต้องให้แนวนอนนะ
ดู
นี่
เหนื่อยแล้วใช่ไหมทั้งวันแล้วนะ
ทั้งวันแล้ว ตั้งแต่แปดโมง
เอออ่ะจะกลับแล้ว
อ่า จะกลับแล้วนะส่วนสุดท้ายแล้ว
อ่ะเหยียนซียังคงให้อ่ะ
ก็ยังคงให้อยู่ โอ้ กินลาดเขียวด้วย
กินลาดเถียวเหรอ
อ่ะ แล้วตอนนี้ก็จบแล้วเหนื่อยมากๆ ฝากติดตามช่อง Jiunnchanel และ และเที่ยวกันต่อครั้งหน้ากับ ช่อง Jiunnchanel